พระอาทิตย์ตกพอดีนะคะสวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เรือหนังสือลอยน้ำค่ะ ที่เรือลำนี้เนี่ยท่องเที่ยวไปแล้วกว่าทั่วโลกค่ะ แล้วตอนนี้จอดอยู่ที่ไทยแล้วค่ะชนะ
และนี่คือเรือหนังสือ Doulos Hope หรือว่าร้านหนังสือลอยน้ำนานาชาติ โดยข้างบนจะเป็น shelf หนังสือแบ่งออกเป็นหลายประเภทส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือนิทานภาษาอังกฤษสำหรับเด็กโดยราคาจะเป็น
ส่วน เด็ก
unit แล้วก็เทียบกับเงินบาทไทย ราคาถือว่าน่ารักเลยนะคะ โดยโซนที่แพรชอบที่สุดนะคะ คือโซนหนังสือดิสนีย์ค่ะแพรมองว่าการมาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การมาซื้อหนังสือค่ะ แต่มันคือการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วยิ่งช่วงเนี้ยอากาศดีมากๆ บรรยากาศบนเรือนี่คือ feel ดีสุดๆเลย ถ้ายิ่งพาเด็กๆมาคงจะตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยค่ะ ขนาดแพรเป็นผู้ใหญ่แล้วแพรยังตื่นเต้นอยู่เลย กับการขึ้นเรือใหญ่ ๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือ แล้วข้างบนเรือจะมีคาเฟ่เล็กๆ มีไอศครีม มีป๊อปคอร์น มีน้ำผลไม้ กินเพลินกับบรรยากาศสบายๆได้เลยค่ะ กับค่าตั๋วแค่ 20 บาทเพราะว่าคุ้มมากเลยนะ
เท่านั้น
เป็นประสบการณ์ที่นานๆทีจะได้เจอ
ที่
ซึ่งเรือหนังสือลอยน้ำนี้จะจอดเทียบท่าเรือคลองเตยจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน เดี๋ยวแพรวทิ้ง location ไว้ให้ข้างล่างนะคะ